สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนุ้ย เชิญยิ้มโพสต์ภาพชวนฮาแต่มือถือบิลค่าไฟทำเอาน้ำตาแทบร่วงเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวสุดฮาและน่ารักมากๆอย่างนุ้ยชูเกียรติเอี่ยมสุขหรือนุ้ย เชิญยิ้มและภรรยาสุดสวยตั๊ก ศิริพรไม่ว่าจะไปที่ไหนออกรายการไหนต้องมีเรื่องให้ฮาตลอดแม้ช่วงนี้ค่าไฟจะแพงมากได้มีคนออกมาบ่นแต่บ้านนี้ทำเอาฮาลั่นล่าสุดนุ้ย เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าค่าน้ำยังไม่เท่าไหร่แต่พอเจอค่าไฟหนาวเลยครูซึ่งเป็นภาพที่ชวนให้ขำไม่น้อยเมื่อนุ้ย เชิญยิ้มได้เอาแป้งมาทาทั้งตัวและถือบิลค่าไฟไปด้วยนั่นเองงานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่น้อยเลยเช่นค่าไฟไม่เท่าไหร่ค่าแป้งเยอะกว่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหลักหมื่นเลยฮะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแป้งตรางูหรือเปล่าพี่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผมก็ใช้การอาบน้ำบ่อยๆแล้วปะแป้งเย็นเอาเห็นบิลค่าไฟแล้วมันหนาวสะท้านทรวงเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ